กองทัพนักกีฬาจากต1ต2ต3เคลื่อนขบวนเข้าสู่สนาม มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เราเทิดทูนไว้เหนือเกล้าของชาว PEA และตามด้วยขบวนธงชาติ ธงกีฬาของ PEA ในส่วนของสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ฮอตไลน์เชิญธงชาติ ธงตราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรง สมเด็จพระบรมราชินีนาถ มิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย และผู้ถือป้ายจะเป็นพนักงานล้วนๆเลยนะครับ PA to AEC นะครับ หาดใหญ่เกมนะครับ เราชื่อว่าหาดใหญ่เกมกีฬา PA South Sport ครั้งที่ 3ในกองทัพนักกีฬาก็จะมีกอล์ฟ เทนนิส เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล กอล์ฟฟุตบอล ฟุตซอล แล้วก็เปตอง แผงหน้าของสีชมพูนั้นก็จะมีคุณจำเริญอุปถัมภ์ชาติท่านผู้อำนวยการฝ่ายนะครับมีคุณกัลยาพรหมชัยมีท่านประธานกีฬารวมคุณสำริดโชติบันนะครับมีคุณสวัยนะครับผู้จัดการพัทลุงและก็สมาชิกทั้งหมดนะครับร่วมใจกันเป็นหนึ่ง ธง PA ธงสหภาพธงสโมสรนะครับแล้วก็ธงตรา PA South Sport ครั้งที่ 3และธงสีครับเขต1สีเหลืองเขต2สีม่วงเขต3สีชมพูขอเชิญพิธีกรจากตอนหนึ่งครับ
มาแล้วครับท่าน มานะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านเขตหนึ่งภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครั นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการเขตครับท่านกำธรกวัฒนาวรานนท์นะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการฝ่ายทั้ง3ท่านนะครับท่านสุชาติเขือแก้วท่านเอื้อมพรวณิชรุจีและท่าน นิพนธ์ อุบลธรรมครับนะฮะ เป็นท่านผู้บริหารในโซนแรกครับนะฮะสีเหลืองอลามมาเลยตั้งแต่เช้านะฮะ
ต่อไปเป็นกระบวนของ ยังอยู่ในของตอนหนึ่งนะ
ครับนะฮะและขบวนต่อไปนะครับยังอยู่ในโซนของสีเหลืองนะครับนะฮะเป็นรัชสมัยนะครับทั้ง9รัชสมัยเลยนะครับตั้งแต่1รัชสมัยที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8และปัจจุบันครับนะฮะ แต่งองค์ทรงเครื่องมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนะฮะเราเตรียมงานมาหลายเดือนเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รู้ว่าวัฒนธรรมของเรานะครับตั้งแต่รัชสมัยที่1เป็นยังไงนะฮะโดยท่านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบุรีนะครับท่าน ได้นำทีมมาเลยนะครับและพร้อมด้วยเหล่าคณะเชียร์ลีดเดอร์นะฮะ ว้าวนะครับไม่แพ้นะครับในส่วนของต่อต่างๆที่ตามมาเลยนะฮะ และในส่วนของนักกีฬานะครับ นักกีฬาสีเหลืองด้วยนะครับหลายท่านบอกว่าเพชรบุรีนะครับมีจังหวัดเดียวหรือไม่ไม่ใช่ครับตั้งแต่สมุทรสงครามราชบุรี ครับนะปรบมือให้กับสีเหลืองด้วยครับ
ต่อไปเป็นริ้วขบวนของเขต2ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช คณากรก็คือคุณจิตรดานินเอก อยู่กระบี่นะครับสำหรับป้ายก็จะเป็นตัวแทนจากเขต3ภาคใต้ยะลา กระบวนธงริ้วสีม่วง ธงประจำสีม่วงผู้ถือคือ นายต่อพงศ์สิทธิพงศ์ วิศวกร5และตามด้วยคณะผู้บริหารจากเขต2นครศรีธรรมราช ประธานกีฬาคุณพานุมาตร ซิมสุวรรณนะครับผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา ขบวนนักกีฬาประกอบด้วยนักกีฬาฟุตบอลกรีฑาเปตองนักกีฬามหาสนุก ทีมลีดเดอร์และกองเชียร์สีม่วงนำทีมโดยประธานเชียร์คุณนงเยาว์ คาระวัฒนาวรากุล ผู้อำนวยการกองบัญชีฝ่ายบัญชีและพลังงาน กองโชว์จากตสมาในคอนเซ็ปต์ประเพณีวันศาสตร์เดือน10สีม่วง ได้นำประเพณีที่สำคัญของชาวใต้มานำเสนอเป็นพิธีการยกหมับในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการยกหมับไปวัดในช่วงแรม15 ค่ำเดือน10ซึ่งจะมีพิธีแห่หมับที่มีความสนุกสนานแสดงถึงวัฒนธรรมและประเพณีของชาวใต้เช่นกระบวนกองยาว กระบวนแห่หมับที่ตกแต่งด้วยขนมทอง ขนมลาตามความเชื่อการโชว์มโนรา และขบวนสุดท้ายก็จะเป็น นโยบายของท่านผู้ว่าการเสริมสกุลคล้ายแก้ว 4S นะครับ S ที่ 1 คือ เสริมสร้างความมั่นคง S2 สร้างมาตรฐานที่เป็นเลิศ S3 มุ่งสู่ความทันสมัย S4 เติบโตอย่างยั่งยืน นี่ขบวนพาเหรดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปรับนี้เป็นประเพณีชาวใต้นะครับในเทศกาลเดือน 10เป็น ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวใต้เลยนะครับประเพณีวันศาสตร์เดือน 10แล้วดูฮะสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง คุณแม่เนี่ยประคองคุณพ่อเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณแม่ไม่ประคองคุณพ่อเนี่ยคุณแม่ล้มแน่ๆเลย นี่แสดงว่า สถาบันครอบครัวกับ PEA การไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยเป็นสถาบันเดียวกัน นะครับสถาบันครอบครัวและด้านหลังก็จะเป็นมโนรา ถ้าดูมโนราปุ๊บก็จะทราบเลยว่าเป็นเดือน 10ของภาคใต้แน่นอนนะครับ นี่คือพระปฐมเจดีย์นะครับมหาเจดีย์ของนครศรีธรรมราชที่เก่าแก่และก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพของชาวภาคใต้นะครับ ถ้าพูดถึงนครศรีธรรมราชแล้วจะนึกถึงพระธาตุเจดีย์ และมโนรานี้นะครับเป็นมโนราแห่งความสมบูรณ์ ครับเป็นมโนราแห่งความสมบูรณ์ มโนราทุกท่านนี้จะ น้ำหนักประมาณ 75 ขึ้น บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ว่าอ้อ สาว อัสุลาพยายักยุตำนักคิดมาว่าป่าสแมัด อยากท้าว่าป่าหลักษาแผ่นเชื่อแผ่นคงทองนองไอ้ซี่บุตร นี่คือ ทีมมโนรานะครับและหัวหน้ามโนรานี้ก็จะเป็นคนที่อารมณ์ดีมากและทานเก่งจริงๆเลยนะครับนี่มโนราแห่งความสำราญ และนี่กระบวนกลองยาวนะครับ คนตีกลองนะครับชื่อนายหนูนุ้ยณนครศรี โอ้เย่ พนักงานเราทุกคนเลยนะครับมีความสมัครสมานสามัคคี รังสรรค์งานที่ท่านผู้ว่าการได้มอบหมายนะครับ 4S เราจะจำให้ขึ้นใจเลยนะครับเสริมสร้างความมั่นคงมั่นคงของระบบไฟฟ้ามั่นคงของในเรื่องของการบริการ เสริมสร้างมาตรฐานที่เป็นเลิศนะครับ มุ่งสู่ความทันสมัย เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับและนโยบายข้อที่ท่านมอบก็คือ เราจะโปร่งใสเป็นหน่วยงานที่โปร่งใส ปราศจากคอร์รัปชันทุกชนิดเรา anti ครับคอร์รัปชันเรา anti สนองนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เติบโตอย่างยั่งยืนนี้คือนโยบายของท่านผู้ว่าการนะครับ เขตต่อ2นำโดยท่านผู้อำนวยการเขตวราจันเจ้า ท่านผู้อำนวยการเขตที่น่ารักนะครับท่านมีความเป็นกันเองกับน้องๆท่านบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ดูแลสารทุกข์สุขดิบสีชมพูครับ ตอนนี้มาถึงสีชมพูนะครับสีชมพูนี้ก็จะมาในชุด ที่ มุ่งสู่ AC นะครับมีพม่าลาวเวียดนาม กัมพูชาไทย มาเลเซียสิงคโปร์อินโดและบรูไน นะครับ เรามาเป็นครบเลยนะครับเราจะเข้าสู่ AEC อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราจึงใช้ชื่อย่ออักษรย่อว่า PEA Provincial Electricity Authority PEA นะครับ Go Inter 10 ประเทศอาเซียน ต่อต้านคอร์รัปชันเราจะเป็นหน่วยงานที่โปร่งใสนะครับ ค่านิยมของ PEA บริการดีมีคุณธรรมอันนี้แน่นอนนะครับนโยบาย Life for Life ห่วงใยทุกชีวิต นะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ใช้หรือ ผู้ ที่อยู่ในแวดวงของการใช้กระแสไฟฟ้าก็ตามนะครับนี่คือริ้วขบวนซึ่งเราจะรวมกันทุกท่านนะครับเพื่อความสามัคคีมุ่งให้ PEA ของเราเป็นองค์กรชั้นนำ ในด้านของพลังงาน และเป็นหน่วยงานที่โปร่งใส มีคุณธรรมตรวจสอบได้นี่คือนโยบายของท่านผู้ว่าการ สำหรับเขตต่อ3ภายใต้การนำของอาจารย์อำพลฟักทองผู้อำนวยการเขตซึ่งเป็นผู้ที่มีความเป็นกันเองนะครับท่านมีความรักห่วงใยพนักงานและ3ล้อนี้คือของเก่าของจังหวัดสงขลาปัจจุบันนี้ยังให้บริการอยู่นะครับ แต่คนปั่นสามล้อนี้อายุ70กว่าแล้วนะครับ สามล้อนี้เป็นอัตลักษณ์ของสงขลาเลยนะครับถ้าเห็นสามล้อพ่วงข้างนี้สงขลาแน่นอน และไอ้เท่งกับหนูนุ้ยมีเงาะป่าด้วยนะครับอ้าวทำความเคารพท่านประธานหนูนุ้ยเท่งเงาะป่า1 2 3วัดดีครับท่านผู้ว่าครับวัดดีครับท่านผู้ว่าครับ เงาะป่าซาไกอยู่ที่อำเภอทานโตนะครับบ้านแหล อยู่ใกล้ๆเบตง ปัจจุบันนี้ สมเด็จย่าได้ให้ชื่อว่าศรีทานโตเป็นนามสกุลนะครับ เพื่อจะอนุรักษ์ให้ชนเผ่าซาไกนี้อยู่ในพื้นที่ การไฟฟ้า